เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใน map Floppa กล่องกระดาษ ซึ่งนึกไม่ถึงว่าเราจะกลับมาเล่น map นี้อีกครั้งหนึ่งใช่แล้ว map Floppa กล่องกระดาษ <laughs> คือแบบจำ part ที่แล้วได้ไหมคือที่เราเล่นกันคือผมแบบยังนึกแบบว่ายังไงอะคือยังนึกไม่ออกว่าจะเล่น map อะไรดีคือเออนึกออกว่าแบบเรายังมี map Floppa กล่องกระดาษอยู่นี่หว่าเออเราเล่นไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นดีกว่าเนาะ เราก็กลับมาใน map นี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็เราก็เจอ Floppa กล่องกระดาษอีกแล้ว โอเค ตอนนี้ก็คือแบบว่าผมไม่ได้เล่น map นี้นานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารให้ Floppa แล้วกัน เพราะว่า part ที่แล้วเราซื้ออาหารให้ Floppa แล้ว Floppa ก็กินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าแมวเลี้ยงแมวนะ แล้วผมก็มีฟอปปี้อยู่ด้วย <laughs> ผมตั้งชื่อว่าฟอปปี้นะครับ โอเค เราก็กดที่ตัวน้องอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมอยากได้ไอ้เจ้าไอ้ Floppa ตัวเนี้ยคือราคา หนึ่งพัน ดอลนะครับมิสเตอร์เอ้ยไม่ใช่มิสเตอร์มิส Floppa หรือผู้ติดต่อ โอเค มันน่าจะเป็นผู้ติดต่อนะครับ ภาพวาดฟอป แล้วมันแพงมากประเด็นอะคือผมต้องหาตังค์ไว้ผมจะหาตังค์ที่ไหน เดี๋ยวผมทวงกับไอ้นี่ดีกว่า เอามานี่ คือตอนนี้มันมีระบบภาษาไทยแล้วนะครับ นี่แล้วก็ให้ค่าเช่า เอ่อ อะไรวะ ฉันไม่มี ฉันไม่มีอะไร โอเค ได้ ไม่เอาก็ได้ โอเค ไม่เอาก็ได้ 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 ยอมละ ไม่เอาก็ได้ เก็บจาก Floppa ก็ได้ โอเค แล้วก็ให้น้องมีความสุขนะครับ
ドリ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 。
ใช่ Floppa เป็นกล่องกระดาษ เลี้ยง Floppa กล่องกระดาษ เอ้า เฮ้ย <laughs> ผมโดนอะไรเนี่ย เอ้า ทำไมผมเป็นแบบนี้อ่ะ อ๋ออ๋อเมื่อกี้ผมลุกไม่ได้ <laughs> อยู่ดีล้มเฉย เกิดอะไรขึ้น
ドリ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 。
มันเกิดอะไรขึ้น
ドリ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 。
กับตัวผมเมื่อกี้อ่ะ
ドリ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 。
รู้สึกว่าแมปนี้จะเล่นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมอยากได้ตังค์เยอะกว่านี้ อันไหนที่มันสามารถทำให้ผมแบบว่าทำตังค์ได้ดี โปสเตอร์แมว Floppa drop หนึ่ง cat ราคาห้าสิบเดี๋ยวลองซื้อมาดิ มันจะ drop เท่าไหร่ มันบอกว่า Floppa จะ drop cat ประมาณหนึ่งดอลเพิ่มราคาเหรอหรือยังไงก่อน คือตอนนี้ผมจนมากเลย ผมมีอยู่สามร้อยนะครับ ผมอยากได้ Floppa อีกตัวหนึ่งอะ
ドリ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 。
แล้วก็เตียงเตียงของ Floppa ด้วยเนาะ เอ้า ผมลืมซื้ออาหารให้น้อง ชิบหายแล้ว น้อง น้อง น้องกำลังจะหิวตาย โอเค อ่ะ มากิน เร็วๆ เร็วๆ จะตายแล้วนั่นน่ะ อายุศูนย์ ใช่ เพราะว่าเพิ่งเล่นเอง โอเค แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วซะด้วย
ドリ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 。
ขอเงินหน่อย ขอตังค์หน่อย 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 โอเค ขอตังค์หน่อยได้ไหม แมปนี้ไม่ใช่แบบว่าจะแบบธรรมดาขนาดนั้นนะครับ คือมันก็สนุกของมันเนาะ
ドリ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 。
โอเค โอเค
ドリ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 。
อาจจะดูกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีมัน drop ของเยอะเนาะ อ่ะ เก็บไป ผมต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ ต้องฟาร์มไปเรื่อย เร็วๆ เร็วๆ กด กดรัวเลย กดรัวๆ กดรัวๆ กดรัวๆครับ ผมจะกดรัวๆเลย โอเค กดจนแหลก กดรัวๆจนแหลก แหลกก็ช่างมัน มา โอเค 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 กระตุกละ กระตุกละ คือวิธีกดรัวแบบนี้คือเราจะได้ตังค์นะครับ เดี๋ยว Floppa กำลังจะหิวตาย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มากินแล้ว มากินแล้วเร็ว มากิน ไปกิน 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 ด่วนเลย เดี๋ยวหิวตาย โอเค แบบนี้ผมก็แบบ ผมว่าผมจะซื้อเตียงของ Floppa หรืออะไรก่อนดี เตียงแมวห้าร้อยเหรอ เออ เตียงแมวหรืออะไรดี อันไหนดี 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 เออ ราคาหนึ่งพัน ผมว่าเอาเตียงแมวก่อนดีกว่านะครับ เป็นเจ้าของแล้ว ไหนอะ เตียงหายไปไหนอะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงครับ เตียง เตียงของ Floppa ใช่แล้ว โอเค แล้วก็กดไปดูว่า เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวซื้ออาหารให้ก่อนแป๊บนึงนะ โอเค ซื้ออาหารให้ก่อน มา โอเค แล้วก็นอนก็จะนอนนะครับ
ドリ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 。
แล้วก็น้องก็นอน
ドリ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 。
<laughs> ดูเสียงนอนน้องดิ
ドリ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 。
โอเค แมวเลี้ยงแมว
ドリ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 。ドリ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 。
ก็อุ้ย กระตุก เช้าสักที เช้าสักทีหนึ่ง
ドリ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 。
เช้าสักทีหนึ่ง เอ่ม เราให้อาหารของ Floppa แล้วเนาะ โอเค แล้วก็กดไปที่ให้ ให้น้อง drop เงินมาให้ โอเค ประมาณนั้น อ่ะ ได้แล้ว มา ใส่ไปเรื่อยอะ ใส่มันใส่ใจเธออะ แต่ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ใส่ ไม่แบบยังไงอะ เธอไม่สนใจอยู่ดี ไอ้บ้าเอ้ย จะเล่นมุกว่าแต่ทำไมต้องติดขัดเนี่ย เอาใหม่นะ คือแบบ ช่างมันเถอะครับเรื่องนั้น ผมเล่นมุกกากเอง เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยเล่นมุกใหม่ก็ได้เดี๋ยวผมคิดมุกแป๊บนึง ผมขอคิดมุกแป๊บนึง โอ้โห นี่คือ drop drop เงินเยอะมาก คือให้เงินเยอะมากนะ คือถึงจะให้เงินเยอะแต่เธอก็ไม่ให้อยู่ดีอะใจอะเออ มุกกากเกินไปไหม คือแบบ เหนื่อยใจช่วงนี้นะครับ คือแบบชายโสดก็อย่างนี้แหละ ต้องเข้าใจเนาะ แล้วผมก็ไม่เก็บด้วย ไม่เก็บ ไม่เก็บอือของ Floppa ด้วยประเด็นอะ ช่วงนี้ก็ต้องทำอะไรก็พูดอะไรที่ไม่ค่อยชัด คือไม่รู้เป็นอะไร ผมแบบ
ドリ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 。
น่าจะลิ้นไก่สั้นมั้งผมว่า ยังไงได้นะครับ ผมเป็นนักแคสเกมมือใหม่ อาจจะพัฒนาตัวไปเรื่อย โอเค แล้วน้องก็ drop drop เงินอย่างเยอะ โอเค โอ้โห จะรีบไปไหนเนี่ย มานี่ก่อน drop drop ตังค์ให้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง drop ตังค์ให้ก่อน เดี๋ยวเก็บอือให้ อ่ะ เก็บอือให้ละ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย โอเค เดี๋ยวทวงค่าเช่ากับไอ้นี่ก่อน ขอค่าเช่าหน่อย ให้ค่าเช่า โอเค แล้วก็ให้มาด้วย สวยเลย เราได้เพิ่มมาหนึ่งร้อย จะได้ค่าขนมของ Floppa สักทีหนึ่ง ใส่ชาม ใส่ชาม โอเค ใส่ชามได้ แต่ใส่ใจเธอไม่ได้ เออ แบบนี้หน่อย โอเค ถามว่าทำไมใส่ใจเธอไม่ได้ เพราะว่าเธอมีคนที่ใส่ใจอยู่แล้วไง อืม ใช่ <laughs> แล้วก็น้องก็นอน ผมว่าผมขอจบ part ไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว ผมขอไปพักสมองแป๊บนึง